บทที่ 28 ยังไม่จบนะครับ เรามาต่อคำศัพท์และคันจิ 28.4 นะครับ เราจบที่บังกุมินะครับ ในหน้า 2 นะครับ คำต่อไปก็คือโดรามะนะครับโดราม่าบ้านเราก็จะเรียกเป็นซีรีส์เนาะซีรีส์ญี่ปุ่นนะครับ มันก็คือละครนั่นแหละนะครับ เซขอเปลี่ยนหน้าใหม่ไปเลยคำต่อไปนะครับก็คือ อะไรครับ คาชุนักร้องนะครับ คุ้นๆหมดเลยนะครับคันจิต้องได้หมดแล้วนะครับ โชเซสึ โชเซสึสิโชเซสึ แล้วก็ไปใส่คะนะครับ เป็นโชเซสึขะนะครับ เป็นนักเขียนนิยายนะครับ โชเซสึอย่างเดียวก็คือนวนิยาย ลงท้ายด้วยคะนะครับ จุดจุดจุดคะเนี่ย ไม่รู้มันจะขึ้นมาให้ไหมเป็นตัวนี้แหละนะครับ เป็นตัวเดียวกับคาโซคุนะครับพิมพ์แล้วก็ลบเอาเวลามันไม่ขึ้นนะครับ พิมพ์คาโซคุให้ด้วยคาโซคุนะครับ ครอบครัวไงนะครับ แล้วลงท้ายด้วยคินะครับคิไคตัวเดียวกันเลย ตัวนี้เป็นเครื่องจักรนะครับ เซพิมพ์คิไคอีกตัวไว้ให้นะครับ แปลว่าโอกาสนะครับ แล้วก็เป็น Family เข้ามาต่อนะครับมูสโก มูสโกมูสโกซังนะครับ ลูกชาย หัวแก้วหัวแหวน มูซึเมะนะครับ มูซึเมะก็เป็นผู้หญิงดีนะครับ เป็นลูกสาวนั่นเองนะครับ จีบุน จีบุน จีบุนเดะทำด้วยตัวเองนะครับ โชไลอนาคตมีอะไรมาโชว์นี่ชิบาระคุโอมาจิกุดาไซสักครู่หนึ่งนะครับ ไทเทส่วนมากโซเลนิเพิ่มเติมเนาะยิ่งไปกว่านั้น นอกจากนั้นโซเรเดดังนั้นนะครับ บอกเหตุผลนั่นเองนะอ่ะมาดูคำศัพท์ของเรานะครับ วันนี้ประมาณนี้ ตัวแรกนะครับก็คือคะชุเป็นการเอามารวมกันก็คือตัวด้านขวาง่ายๆ สุดก็คือเทะใช่ไหมครับ มือมีฝีมือมี skill อ่ะเป็นมืออาชีพ เป็นมืออาชีพเซเคยบอกไปแล้วนะครับ แล้วตัวคะคืออะไร ตัวอุตะใช่ไหมครับ ถ้าเป็น verb ก็อุไตมัสอุตะโออุไตมัสก็ทำการร้องเพลงเป็นอาชีพนะครับ ร้องเพลงเป็นอาชีพเท่ากับอะไรครับ นักร้องนั่นเองลงท้ายด้วยฉุนะครับ อย่างเช่นอุนเตนฉุคนขับรถนะครับทำเป็นอาชีพไปเลยนะครับ แล้วก็อะไรครับซักกาเซนฉุก็เล่นฟุตบอลนะครับ เป็นผู้ถูกเลือก เล่นฟุตบอลเป็นอาชีพนะครับ ตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยอ่านว่าคะเหมือนกัน ตัวนี้ก็เลยอ่านว่าคะใช่ไหมอย่างเช่นคะโน นะครับเป็นไปได้นะครับคะอย่างเดียวก็คือทำได้อนุญาตอนุมัติให้ผ่านนะครับ ต่อไปโช เซสึ โชเซสึโชคืออะไรครับจีไส้ที่เราเรียนไปนะครับ อธิบายรายละเอียดทีละเล็กทีละน้อยนะครับ เพราะว่าเซสึก็คืออธิบายนั่นเองเซสึเมใช่ไหมที่เราเรียนไปเซสึเมอธิบายให้มันกระจ่างสว่างสดใสนะครับ ตัวอาคาลุย ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ใช่ไหมสว่างนะครับ อาคาลุยเติมลุยนะครับ สว่าง แล้วก็ตัวเซสึเนี่ยก็คือ อธิบายเนี่ยมีพูดกับพี่ชายนะครับ เวลามีเรื่องเนี่ยกับน้องเนี่ยพี่ชายมักจะเป็นคนอธิบายตลอดนะครับเซสึเมนะครับลงท้ายด้วยโชเซสึเมโชก็คือคู่มือหนังสืออธิบายเนาะทีนี้อธิบายรายละเอียดนะครับ คนนี้พูดว่าอะไรบ้างนะครับ คนนั้นพูดว่าอะไรตอบรับอะไรแล้วก็ฉากเป็นยังไง ก็คือการเล่าเรื่องเป็นนิยายนั่นเองนะครับนวนิยาย ลงท้ายด้วยคะนะครับคะเราเคยเรียนแล้วก็คือตัวเดียวกับคาโซคุตัวเอตัวบ้านใช่ไหมครับ คือบ้านนี้เป็นตระกูลนักเขียนนวนิยาย ลงท้ายด้วยคะก็จะเป็นคนนะครับที่เชี่ยวชาญด้านใดด้านหนึ่งนี่ด้านศิลปะ หรือความรู้แขนงใดแขนงหนึ่งนะครับ บ้านฉันเป็นนักการเมืองเซจิคะบ้านนี้เล่นดนตรีเก่งก็เป็นองกักขะใช่ไหมครับนักดนตรีเคนจิคุขะเป็นสถาปนิกนะครับเป็นซักขะนักเขียนแบบนี้นะครับ ตัวเดียวกับคะโซคุเห็นไหมออนยามิตัวเดียวกันนะครับคาโซคุก็คือเผ่าที่อยู่ในบ้านนะครับ โชเซสึโชเซสึขะฮะต่อไปตัวคินะครับคิไคเหมือนกันนะครับ คิไคแต่ว่าตัวนี้แปลว่าเจอใช่ไหมครับ ก็มีโอกาสนะครับ เพราะว่าตัวคีก็แปลว่าโอกาส หรือว่าเครื่องจักรก็ได้นะครับ ตัว คิไคเนี่ยก็คือมีโอกาสก็ขัดขี้ไคบ้างนะ เวลาจะมาเจอกันเนี่ยจะได้หอมๆนะ <laughs> นี่เจอกันใช่ไหมครับ ตัว I must นะครับ ตัวคิเนี่ยก็เป็นเครื่องจักรก็ได้นะครับ ลงท้ายด้วยคิอย่างเช่นเซนตาคิเครื่องซักผ้านะครับโซจิกิเครื่องดูดฝุ่นเครื่องทำความสะอาดใช่ไหมลงท้ายด้วยคินะครับฮิโคกิเครื่องที่บินไปเนี่ยเคยสอนแล้ว ฮิโคคิแต่เซแปะไว้ก่อนใช่ไหมเขาแล้วนะครับฮิโคกิเครื่องที่ไปโดยการบินโทบุตัวนี้คือบินนะมีปีกด้านหลังนะครับ นี่บินอันนี้ไปใช่ไหมอันนี้เครื่องนะครับ เครื่องเนี่ยมันทำมาจากอะไรมีไม้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับเป็นอะไรเล็กๆนะครับ เป็นอะไรเล็กๆ เหมือนเด็กที่เพิ่งเกิดมานะครับ เล็กๆ มีจมูกนิดหน่อยจมูกนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าตัวโอซาไนเห็นไหมก็แปลว่า เด็กนะครับเยาว์วัยอยู่เป็นเด็กเนาะ อันนี้ก็เป็นอะไรเล็กๆเล็กๆนะครับ ที่เอาไว้ผลิตเลยครับ อาวุธครับ เอาอะไรเล็กๆมาประกอบกันนะครับ คือมันจะมีตัวนี้นะ อันนี้คือการห้อยลงมา เหมือนตัวพิธีใช่ไหมครับชิกิ ไม่แน่ใจว่าผ่านไปยังเนาะชิกิก็คือพิธีอย่างเช่นเกกคอนชิกิ คือถ้าเป็นตัวนี้จะเป็นอะไรที่ห้อยลงมา ก็คือเวลามีพิธีอะไรก็มีป้ายห้อยลงมาใช่ไหมครับว่าพิธีจัดงานแต่งงานนะเกคอนชิกินะนิวกักุชิกินะ ปฐมนิเทศนะแต่ถ้ามีเสียบตรงนี้พึบนี่เป็นเหมือนดาบเสียบข้างกายนะครับ ตัวนี้คืออาวุธนะครับ ตัวนี้คืออาวุธนี่พูดซ้ำเหมือนเวลาเขาไลฟ์ใช่ไหมอาวุธผลิต มาจากไม้นะครับเป็นอะไรเล็กๆประกอบกันนี่มีอาวุธตรงนี้เนาะ ขี้ไข่นะครับเครื่องจักรนะ ลงท้ายด้วยขีเมื่อกี้นะครับขี้ไข่เหมือนกันต่อไปไปที่ลูกชายได้แล้วนะครับก็หัดคัดไปนะครับถ้าเส้นเยอะๆก็หัดคัดเยอะๆโม ซึ โคลงท้ายด้วยโคไงมุสโคมุสโกลูกชายหัวแก้วหัวแหวนคนจีนชอบลูกชายเพราะตัวนี้นะครับก็คือ อันนี้คือจิบุญตัวเองใช่ไหมแล้วก็หัวใจนะครับ ก็คือเป็นเหมือนลมหายใจของฉันน่ะ เพราะว่าตัวนี้คืออิคิ ลมหายใจนะครับ ออยมีอ่านว่าสกขู่ก็แปลว่าลูกชายนั่นแหละนะครับเป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนเนาะเพราะว่าเป็นลมหายใจเป็นหัวใจของฉันนะครับของตัวเองเลยแล้วมูซึเมะล่ะ มูซึเมะก็คือลูกสาวนะครับแน่นอนเป็นผู้หญิงแล้วก็เป็นผู้หญิงดีด้วยนะครับเพราะว่าตัวด้านขวาก็คือตัว ย่อยที่แปลว่าดีนะครับผู้หญิงดีนะครับลูกสาวลูกชายเป็นหัวแก้วหัวแหวนนะครับจิบุญ ส่วนใช่ไหมอันนี้ส่วนของเรานะครับบุญนะครับแล้วก็จิก็คือตัวเองอันนี้เป็นขนตาของฉันเองนะครับนี่เป็นขนตานี่เป็นตาฉันอย่ามายุ่งนี่ของฉันจีบุญนะครับจีเตนฉะรถที่ต้องปั่นเองนะครับจีบุญตัวจิก็ตัวนี้เห็นไหมลมหายใจของฉันของฉันนะครับโชไลตัวสุดท้ายครับ โชไล อนาคตอยากเป็นอะไรก็ต้องใช้คำว่าโชไลนะครับอนาคตมีอะไรมาโชว์นี่โชไลไลก็คือตัวมาใช่ไหมครับอย่างเช่นไลเกตสึเดือนหน้าก็คือเดือนที่กำลังจะมาตัวคิมัสนั่นแหละตัวคุรุมาน่ะคุรุคุรุมานะครับแปลว่ามาไปมานะครับตัวไลไลเนนปีที่กำลังจะมาก็คือปีหน้านะครับมาดูตัวโชนิดนึง อนาคตอยากเป็นอะไรลูกโชกุนก็ตัวนี้นะครับโชกิหมากลุกแบบนี้นะครับมาซานิ อ่านว่ามาซานิก็ได้อย่างแท้จริงนะครับอนาคตเนี่ยอยากเป็นโชกุนไปนอนฝันก่อนนะครับไปนอนฝันก่อน ก็อาจจะต้องมีหมอนข้างตรงนี้นะครับไปนอนฝันนะฮะ แล้วก็ วัดความยาวนี่เกี่ยวข้องกับความยาว แยกได้เท่านี้แหละเหมือนโอเทระก็มีความยาวข้างล่างใช่ไหมครับวัดกองดินนะครับวัดความยาวของความฝันเธอสิเมื่อเธอไปนอนและกอดหมอนข้างเนี่ยเธอจะได้เป็นถึงขั้นไหนนะครับเป็นนายพลไหมนะครับนายพลหมากรุกเนี่ยโชนะครับโชกุนโชกินะครับ มีในอนาคตมีอะไรมาโชว์นะครับโชไล โชไลอ่ะนะครับอนาคตโชไลวะนานินินาริไตเดสกะ ในอนาคตอยากเป็นอะไรนะครับ